สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาปล่อยงัวคือเก่าจ้า นี่ล่ะจ้า เอาออกล่ามแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็รถแมคโครเพิ่นมาขุดสระจ้า ตอนนี้ 6 โมง 6 โมงตรงเลยนี่จ้า พุ้นน่ะ แดดออกไวคัก เอาออกแต่เช้าพอได้เล็มหญ้าจ้า 5 โมงเช้านี่ต้องเอาเข้าฮ่มแล้วเด้จ้า ฮ้อนหลาย แดดฮ้อนสิตายทั้งคนทั้งงัวจ้า แม่ล่ะจ้า แห้งแล้งคัก ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพุ้นล่ะจ้า ตกแต่ก่อนสงกรานต์เทื่อเดียวส่ำนั้นล่ะ แล้วมิดจัด หญ้าบ่มีให้เล็มแล้วจ้า เหลือโตนงัวหลาย แห่นดินแห่นหญ้าไป ย้ายไปหม่องหั้นหม่องนี้จ้า เช้าๆ เอาออกแต่เช้าพอได้เล็ม สวยมานี่ก็นอนแล้วจ้า บ่กินหญ้า ฮ้อนหลายก็ได้ แห้งแล้งคักจ้า พุ้นแหมจ้า ฮอดสิบ่มีหญ้าแล้ว กินแต่ฟางกับต้นกล้วยล่ะจ้า อยู่ในคอก อีหล่าน้อยก็หาวดีดีจ้า แล่นหาวดองดอง พาไปเบิ่งอีหล่าน้อย เพิ่นทันได้ 2 เดือนอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นเล็มหญ้าเล็มหยัง เพิ่นกินซุแนวแล้วเด้ อีหล่าน้อย กินฟาง กินหญ้า กินฮอดกล้วยจ้า ต้นกล้วยก็กิน กินเก่ง กินเก่ง กินง่าย หาวแล่นว่าซั่น อ้ายก็บ่ได้มาเล่นนำแล้ว เพิ่นเล็มหญ้าจ้า เพิ่นบ่แล่น หว่างหั้นนั่นหาวแล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ อ้ายเพิ่นก็ถามหาแต่น้อง อยากมาหาน้อง ยายแฮ่งบ่ให้มา ว่าขาแตกขาเป็นผื่น ว่าน่ะจ้า เล็มหญ้า เสียดายบ่ได้พาบักหล้าน้อยมาเบิ่งรถดั้มรถแมคโครจ้า เพิ่นมักมักเด้ ประเภทรถนี่มักหลาย โอ้ย ยายโทรมานำแล้วจ้า บัดนี้ก็สิได้เข้าบ้านไปหาอาบน้ำหาเฮ็ดกับข้าวให้บักหล้าละจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า